สวัสดีเจ้าป้าดาวจะมาแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่แหมละเนาะ ตั้งหม้อให้ละเจ้า ขอน้ำมันใส่น้อยก่อนเนาะจะเอาคั่วพริก เอาคั่วพริกคั่วไก่เนาะ ใส่สักจ้อน เอาพริกแต้วน้ำให้เจ้า เพราะเขาใส่น้ำมันน้อยเนาะ พริกมันจะแข็ง เอาไก่ลงเลย ใส่โครงไก่เนาะ โครงไก่หนึ่งโครง แล้วก็เอาอัน เนื้อไก่ใส่ขึงอกเนาะ ใส่ประมาณร้อยกรัมเจ้า เนื้อไก่ เนื้ออกไก่เนาะ แล้วก็ โครงไก่หนึ่งโครงเจ้า มาเนอะเจ้า พี่ป้าน้าอาลูกหลาน แกงหน่อไม้ส้มแหมแล้วเนาะ กำบักก่ายนี่บักก่ายนะ เพราะว่ามัน มันอยู่แพร่มันกับข้าวแบบนี้ ถ้าเขาแบบ แหมน้อยมันก็บ่ได้กินนะเนาะ มีอยู่ แต่มันมันนานๆก็จะแกงอยู่อีกอะ โครงไก่นะเจ้าเนี่ยที่ป้าดาวคั่วเนี่ย หน่อเหี่ยวนั่นแหละ ที่ป้าดาวไปเสาะมาเนาะไปหามาที่ในป่าเจ้า เอามาสับส้มแล้วเอาใส่ตู้เย็นไว้ สังเกตหม้อแกงป้าดาวเนอะ มันไม่ใช่เหมือนกันนะแต่ละครั้ง ใบใหญ่ใบน้อย คั่วไก่ก็เจ้า พริกแตงแขนเจ้าเฮาเดี๋ยวถ้าเฮาอันใส่น้ำใส่หยังเวลาเฮาแกงมันจืดไป เฮาเอาเติมที่หลังได้นะพริกแกง ป้าดาวใจนะพริกแกงอ่อมมาเจ้า ตำเหมือนคล้ายๆน้ำพริกแกงอ่อมเนาะ ใส่ตะไคร้เยอะๆ ป้าดาวก็จะเอาหน่อไม้ส้มเข้าใส่เลย เอาใส่ตัวไก่นี่เจ้า เดี๋ยวเผื่อไก่สุกก็หน่อไม้ส้มก็สุกพอดีเนาะ เอาแกงใส่ไก่เจ้า มันต้องแกงมันๆหน่อยหนึ่ง หิมสมองพวกนั้นเนี่ยเจ้า แกงนี่นะ กลัวไก่จะสุกแล้วมันเป็นโค้งไก่ คั่วเอาหน้ามันกันหน้ามันจะหวาน โค้งไก่เนื้ออกประมาณครึ่งอก ป้าดาวใจพริกแห้งเจ้า ก้นแบบเป็นอย่างนั้นเพราะป้าดาวคั่วไก่จนพออัน พอแฮม แกงไก่แกงนอก่อนเนาะ แกงหน่อไม้ส้มใส่โค้งไก่พี่น้อง โค้งไก่อกไก่เนาะ อกไก่ขึงอก ป้าดาวสอบกินโค้งมั่งหมอกมากกลัวเจ้า เอามาใส่กินเล่นเนาะ เวลาเอามาแกงใส่หน่อไม้ส้มโค้งไก่นี่มันจะหวานนะ โอ้วันนี้เพชรอะละนะแกงเนี่ย ป้าดาวแกงนี่นะถ้าถ้ามันเย็นเลยนะเย็นสนิทแล้วป้าดาวก็ตักเขาใส่ถุงเจ้า ถุงห่อนซื้อมากำปึกกำปึกเจ้า ตักเขาใส่ถุงหมอกหมอกจับขาไปเจ้าเป็นถ้วยเป็นถ้วยนะ หมอกเฮาปอกินนะเจ้าตักใส่เป็นถุงเป็นถุง เอาใส่ตู้เย็นไว้ เวลาเขาจะกินมื้อไหนเขาก็แกะเขาใส่หม้อกัน เอามาอุ่น ถ้ามื้อไหนเขาบ่กินมันก็อยู่ในตู้เย็นนั่นเจ้า มันเก็บได้เป็นอาทิตย์พุ่น โอ้มันก็อยู่ในหม้อนี่ประมาณสามถ้วยอันนี้ มันหม้อน้อยน่ะน่ะ มันจะเต็มหม้อแล้วเจ้า ป้าดาวเป็นคนแกงป้าดาวหูดีเนาะว่าแกงในหม้อมันมีกี่ถ้วยอีกอะ บางคนคอมเมนต์โอ้แกงเยอะขนาดหม้อใหญ่ขนาด เอาจะแกง จะแกงนี่แกงเตือคาบแหละ เปลืองแก๊สเจ้า หน่อไม้ส้มเวลาเขาซับเขาก็ซับเป็นกะละมังมันก็ เอามาแกงกำกำถ้วยเอ๊ะมันเป็นไปไม่ได้ว่ะเนาะ คนที่คอมเมนต์นะคงแบบ คงทำทำกับข้าวแบบเป็นนะเจ้า แกงเป็นหม้อเลยแกอีไหนบางครั้งนะ เอาหน่อไม้ส้มเนาะมันจะยุดไว้ได้เนาะ แกงแล้วถ้ามันเย็นมาคนที่เป็นจ้างทำกับข้าวเพิ่นจะเก็บเขาใส่ตู้เย็น ส้มดีขนาดเลย เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว แกงหน่อไม้ส้มมันต้องออกส้มๆเจ้าถึงจะอร่อย ป้าดาวใส่น้ำท่วมหน่อในหันก็ ต้องต้มมันเหมือนแกงมันเหมือนเจ้าเพราะว่าอัน หน่อมันก็หืนไก่มันก็อันโครงมันก็แบบเปื่อยอีกกันเนาะ ญี่ปุ่นเริ่มฮ้อนทำแล้ว เริ่มเปิดแอร์ในบ้านสองวันละ แต่น้ำก็เย็นอยู่นะ อาบน้ำอุ่นน้อยๆเนี่ยผสมน้ำเย็นเนาะ เพราะว่าอันหัวก๊อกมันจะมีสองหัวน้ำร้อนน้ำเย็นนั่นนะ บ้านเฮาเนาะ หน่อไม้เยอะขนาดนะตอนนี้นะ โอ้ย อยากจะขึ้นไปกินเนาะ ไม้ซางหน่อไม้ไหล โอ้ เนาะตุบแกงเนาะ จีป่าเขาใส่เห็นนั่นนะ อืม กึดเอาเถอะ แกงใส่หน่อไม้ไหลเนาะ อืม เหมาะ เวลาเขาแกงหน่อใส่โครงไก่นี่นะหน่อไม้ส้มนะ น้ำมันจะหวาน แต่แกงใส่ปลาก็อร่อยเหมือนกัน แต่เวลาเขาแกงปลาแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาเขาต้องแกงหน่อให้มันสุกเสียก่อนเนาะ แล้วเอาปลาใส่ที่หลังอีกก็อันมันจะเดี๋ยวจะเละหมดอะ <laughs> สูตรไผ่สูตรมันเนาะ ป้าดาวทำป้าดาวก็กินเอง ป้าป้ามันบ่กินหรอกเนี่ย แกงแบบเนี้ย <laughs> บ่ฮู้ไปถ่ายคลิปทางใดดีเนาะ เอาใบโหระพาแห้งใส่เลยเจ้า ป้าดาวล้างแจ่น้ำเรียบร้อยแล้วเนาะ ใบโหระพาแห้งอีกอะ โอ้แค่นี้ก็หอมแล้วเจ้า ดีกว่าบ่ได้ใส่เนาะ แล้วหอมเต็มบ้านเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แกงหน่อไม้ส้มใส่อกไก่ ใส่โครงไก่เนาะ ทำกันดูเจ้า ส่วนมากป้าดาวจะชอบมาแกงใส่โครงไก่เนาะ ใช้อกไก่เพียงครึ่งอก ประมาณร้อยกรัมเจ้าอกไก่ นอกนั้นก็เป็นโครงมันเนาะ เวลาเอามาแกงใส่หน่อไม้ส้มมันจะหวาน ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามป้าดาวด้วยเน้อ จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ